จังหวัดราชบุรี ตลาดศรีเมือง ร่วมใจล้างตลาด ต้อนรับเทศกาลตรุษจีน ตลาดศรีเมืองจัดกิจกรรมร่วมใจล้างตลาด ป้องกันและกำจัดพาหะนำโรค Big Cleaning Day ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปี 2566 เมื่อเวลา 14 นาฬิกาที่บริเวณอาคารตลาดสด ตลาดศรีเมือง อำเภอเมืองราชบุรี ได้จัดกิจกรรมล้างตลาด เพื่อป้องกันและกำจัดพาหะนำโรค Big Cleaning Day ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปี 2566 โดยมีนางวีณาศรีสรรพางค์ รองประธานกรรมการบริษัทเอ็กโกรคอมเมอร์สกรุ๊ปจำกัด เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายรุ่งเรืองเด่นดวงใจ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดราชบุรี ดร.นวเรศ น้อยพานิช รองนายกเทศบาลเมืองราชบุรี นายวีรศักดิ์ โรจนาศรีรัตน์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 5 ราชบุรี และผู้ประกอบการได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย เนื่องด้วยตลาดศรีเมืองได้มีการขับเคลื่อนนโยบายด้านอาหารปลอดภัยมาอย่างต่อเนื่องและครบวงจร ซึ่งในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึงนี้ ชาวไทยเชื้อสายจีนจะมีการจับจ่ายซื้อของเพื่อจัดเตรียมอาหารทำพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษที่ตลาดศรีเมืองเป็นจำนวนมาก กิจกรรมนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมภายในตลาดให้ถูกสุขลักษณะตามมาตรการสำคัญในการลดภาวะคุกคามต่อสุขภาพของผู้ประกอบการ ลูกจ้าง พนักงาน และผู้บริโภค ทั้งโรคติดต่อในระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินหายใจ และโรคโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน รวมถึงการลดและทำลายแหล่งพาหะนำโรค โดยภายในงานจัดกิจกรรมฉีดล้างทำความสะอาดภายในอาคารตลาดสด และทำลายแหล่งเพาะพันธุ์พาหะนำโรคต่างๆ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้ประกอบการ และพนักงานของตลาดศรีเมืองเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยเป็นอย่างดี News24 สุจินต์ นฤภัยภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน